ฮัลโหล
สวัสดีมิตรรักแฟนเพจตู้ฟ้า
ชาลี
ชาลี
แล้วไหนตู้ฟ้าชาลีอ่ะ
ตู้ฟ้าชาลีไปจอดอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ชลบุรี
ชลบุรีนะครับอยู่ที่ศรีราชา
เสียงเป็นไรอะเธอ
ไม่สบายนิดหน่อยอากาศเปลี่ยน
<laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ
อืม
ชัดชัยเป็นหวัดลงคอแต่เพิ่งเป็นได้ประมาณ2
อืม
วันนะคะ
2 วัน
เราก็ต้อง
เริ่มดีขึ้นละ
มาปฏิบัติภารกิจ เพราะอันนี้มันเราขอเขาไว้แล้ว
ภารกิจเที่ยวแค่เหรอ
ภารกิจเที่ยว
อืม
นะคะ เราลามาแล้วเรียบร้อยนะไม่เที่ยวก็ไม่ได้
อืม
ไอ้เรื่องไม่สบายไปทีหลัง ไอ้เรื่องเจ็บป่วยอะ
<laughs> อืมเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน <laughs> แต่ต้องเที่ยวมาก่อนเพราะเราลาไปแล้วนะฮะ
อืม อืมตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับเรามางาน
ใช่
เรโทรแคมป์
แล้วทำไมเราถึงมานอนคุยกันแบบนี้ล่ะ
นั่นเพราะว่าเรากำลังรอพี่อีกคนนึง
ใช่
นะ
ที่เขาหายไปจากในวงการนานมาก
หายไปจนคิดถึงแล้วคิดถึงอีกก็ยังไม่กลับมา
ใช่ ยังไม่กลับมาแล้ววันนี้เขากลับมาแล้วครับผม
แล้วเขานัดเจอเราได้ครับผมนี่
ใช่เขานัดเจอเรา เราก็เลยมานอนรอ
แล้วเราก็เลยมานอนรอ
<laughs> นอนรอที่คาเฟ่
อ่า
แถวแถวเนี่ยแหละไม่ไกลไม่ไกลกัน
ไม่ไกลจากที่จัดงาน
ค่ะเราก็มานอนพักก่อน
มานอนรอก่อน
มานอนรอ จริงๆมันเป็นคาเฟ่นะที่เนี่ยที่เรามาคืออยู่สวนคาเฟ่
อยู่สวน นี่คาเฟ่
เป็นคาเฟ่แต่ว่าเขามีอะไรนะตะข่าย
อืม
ให้นั่งเล่น
ให้นอน
ให้นั่งเล่น แต่เรานอน
อืม
เราเลือกที่จะนอนนอนพักผ่อนทำทุกที่ให้เหมือนที่บ้าน
<laughs> จะหลับอยู่แล้วเนี่ยลมเย็นมาก
<laughs> ลมดีมาก
อืม
คือนัดพี่ไว้ที่ประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
อืม อ่า
ว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อของเข้ามาทำแล้วก็ลาปากเลยสบายเลย
อืม แล้วเดี๋ยวเราค่อยขับเข้างานพร้อมกัน
เราไม่มีด้วย ใช่
อืม
เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะไปเจอใครกันบ้างนะ
โอเค
จ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนกันก่อนนะคะช่วง
มายังไม่มา
ยัง
อืม มาแล้วครับคนที่เรานัดอยู่แต่ตอนนี้นุชี่ออกไปเซเว่นมาแล้วมาแล้ว โอ้ยหายไปนานเลย <laughs> นุชี่ออกไปเซเว่นเมื่อกี้
อ๋อถึงว่ามองหาชาลีไม่เจอ
อ๋อ โอ้โหสบายดีพี่
เรานานไหมครับเลย
<laughs> นอนลมเย็น
ขับ ไม่เรื่องของเรื่องขับเลยพี่
เอาเหรอ
พอเราขับมามอเตอร์เวย์ใช่ป่ะทีนี้มันจะมีทางที่เราจะออกก่อนทางไอเนี้ยให้เราออกอ่ะผมมาออกไม่ทันมัวแต่คุยโทรศัพท์
อ่า ยาวเลย
เปิดดูทีนึงเอาเลยเพิ่งเลยด้วยนะเพิ่งเลยนิดนึง
<laughs> โอ้ยเจ๋งอ้าวไหนล่ะ
โห
หอมมาก
เออพอไหม
คือ เวลาผมโอบเขา
โอ้
อ่
รู้เลย
ไม่เป็น
า
โอ้พี่แม็กคิดถึงมากเลย
นี่เขาบอกอยู่นะเจอแล้วจะขอกอดสักทีหนึ่งเออ
หายไปเลยอ่ะ
หายไปเลย
หายไปนาน
คิดถึง
เป็นไง
มากๆ
หอม บอกแล้วตัวแล้วจ่อย
พี่ถามว่าแฟนใหม่หรือเปล่า
เออ่
ใช แฟนใหม่แฟนใหม่หายไปเลยทำไมพี่แม็กหายไปแล้วก็ ไม่มีเสียงตุ้งแหน่งตุ้งแหน่งในคลิปเลยอ่ะ
เออ
ไปพักใจพักใจ
หักใจใช่ไหม
พักใจ
อืม
มันอยู่ในช่วง burnout ไหม
ฮะ
หมายถึงว่าแบบหมดสภาพ
มีภาษาอังกฤษแล้วด้วย
burnout อะ
เข้าสู่โหมดดราม่า
เออ
ไม่หนูแค่อยากแบบอยากรู้เฉยๆว่าทำไมถึงแบบ พี่หายไปอะไรอย่างเงี้ย
หายไป
เออ
ตอบได้ไหมถ่ายได้ไหมเนี่ย
คือ
ตอบได้ไหมคะ
ฮะ มันก็เป็นปัญหาเรื่องหัวใจเรานั่นแหละ
อ๋อ
ทีนี้พอ เราแบบ คือเราเป็นคนเหมือนเราเดินทางเราถ่ายคลิปอะเราอยากสร้างแรงบันดาลใจให้คนใช่ป่ะ แต่พอวันที่แบบเราไม่มีแรงบันดาลใจอะ มันไม่รู้เราจะไปดูจะไปหาที่ไหนนึกไม่ออกปะเราเคยเป็นคนทำให้คนอื่นอะ
อืม
เออประมาณนั้น
อ๋อเป็นประมาณว่าพี่ทำเสิร์ฟคนอื่นจนพี่ไม่ได้เสิร์ฟตัวเอง
ใช่แล้วพอวันหนึ่งเราแบบพอวันหนึ่งเราหมดแรงบันดาลใจเราไม่รู้จะหันหน้าไปหาทางไหน
ใช่ปะ
อืม
อืมเป็นแบบเป็นอย่างนั้นมันก็
อ๋อ เข้าใจ
อ๋อ
เลยแบบ
ได้
อาจจะใช้เวลานานนิดนึงอะไรเงี้ยอืม
เข้าใจได้พ
ขอเบรกนิดนึง
อเข้าใจนะว่าเวลาเราทำเสิร์ฟคนอื่นเยอะๆอะ
อืม
พอเหมือนเนี่ยตอนเนี้ยที่พี่ทำอยู่อะเหมือนพี่ทำเสิร์ฟจน บางทีมันขับรถด้วยทำนู่นด้วยทำนี่ด้วยแล้วทำคนเดียวมันเหนื่อยมากๆหนูเข้าใจนะ
อืม
หนูว่าพี่ต้องหันมาเสิร์ฟตัวเอง หมายถึงว่าต้องแบบ
ใช่ อาจจะต้องมาเสิร์ฟตัวเองบ้างเพราะเราไม่เคยเสิร์ฟตัวเองไง
อืม
ใช่พอเราไปเสิร์ฟว่าเอ้ยคนดูจะอย่างนี้ไหมคนดูจะอย่างนี้ไหมพี่ลืมนึกถึงตัวเองพี่หนูก็เข้าใจว่าพี่อาจจะแบบเหนื่อย
อืม
อืม
มันเหนื่อยเพราะยิ่ง ต้องทำแล้วก็ต้องทำแบบเพราะว่ามันต้องคิดตลอดเวลานะว่าเราต้องทำอะไรยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็อาจจะแบบเหนื่อยบ้าง
อืม
เหนื่อยอยู่แล้ว
เนอะเหนื่อยแล้ว
คนอาจจะดูง่ายๆนะเราไปถ่าย
เหนื่อย ใช่
อืม
ชิวๆแต่จริงๆโอ้โหมัน
ใช่มันไม่ง่ายนะ
อืมขั้นตอนเยอะ
คืองาน งานหนึ่งที่เราต้องมีการวางแผนอะไร
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยอืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าพี่แม็กต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆเลยถึงแบบหยุดอะไรอย่างเงี้ย
ฟ้าเหลืองอีกแล้วครับ
ฟ้าเหลืองฟ้าเหลือง
ฟ้าเหลืองครับ
ฟ้าเหลืองแล้ว
ฟ้าเหลือง กลับมาเจอกันอีกครั้งครับตู้เหลืองกับตู้ฟ้า
ฟ้าเหลือง
ฟ้าเหลือง
<laughs>
เนี่ยฟ้าเหลืองแล้ว
ฟ้าเหลืองอีกแล้ว
แต่รอบนี้ฟ้าเขาไม่ธรรมดา
อ่ะธรรมดา
เออ
เฮ้ย
ที่ไหนล่ะพี่โถหมดเป็นแสนไม่ธรรมดาที่ไหนอะ
เออ
โอ้ทองหมดไป2
เออ
บาท
เออ
นี่ดีนะว่าทองขึ้น
เออ
ไม่งั้นหมดไป3 บาทแล้ว
โอ้ยตายตาย
โอ้ไอ้เต็นท์หลังคานี่มันโอเคไหมพี่
สวย ถ้าเอานะเอาเป็นแบบ pop-up ดีกว่า
ยังไงอะ
ที่มันเปิดแล้วมันยกขึ้นอย่างเงี้ยที่มันหลังแข็งๆอ่ะที่มันจะเป็นกล่องแข็ง
อ๋อ
อ่า
ๆมันสะดวกกว่าแล้วถ้าเกิดเราไม่เสียดายรถนะ เจาะตรงกลางเลย
เจาะเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องมาใส่บันได
อืม
อ่า
อืม
จริงใส่เต็นท์หลังคาแล้วเจาะตรงกลางแล้วเราก็ปีนขึ้นจากข้างในสะดวก
อ่า
อ๋อ
กว่า ใช่เพราะบางทีเรามีบันไดอ่ะบางทีถ้าเราไปจอดนอนริมถนนมันไม่ได้ใช่ไหมเพราะเรามันก็เผื่อ
อืมอืม
อืม
คนเขาเกะกะเขาหรือเขาต้องมีคนขึ้นได้แต่ถ้าเจาะในรถคือสบายเลย
อ่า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  อ่าอ่า อื
อ่
ม
ปลอดภัยแล้วข้างใน
า
อืม
เราก็ทำอะไรได้อีกเยอะ ทำห้องน้ำยังได้เลย
อืม
ถ้านอนข้างบน
อืม
จริง
ห้องน้ำเราเป็นถังเขียวตอนเนี้ย
ทางเขียว
ถังช้าง
<laughs> ถุงยาง กับถุงดำหนา
ถุงดังล้ำหนาเข้าได้แล้วห้องน้ำ สะดวกแต่ห้องน้ำที่เราใช้จริงๆเอาเป็นตู้เย็น
ๆเออ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
อืมเจอกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย <laughs>
คุย
นั่งรอกันเนี่ย
โอ้ยนั่งคุยกันนะ
คุยกันเหงือกแห้งหมดแล้ว
เออ
เฮ้ย
ไปเลย
เขารู้แล้วใช่ไหม
เขาก็รอเราหรือเรารอเขาหรือยังไง
อ้าวแล้วมีเขาได้ยินว่าเราบ่อยเขานำอ่ะ อ่านำไปเลย
รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ miniyellowvan นะรู้เรื่องนะ เดี๋ยวตู้ฟ้าชาลีจะตามนะคะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วรู้ยังอ่ะ
ตาม เออ
รู้ยังเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วพี่แม็ก โอ้น้องไม่ได้ใช้ชื่ออินแวนแล้วครับโดนแฮ็กไปแล้วครับ แล้วคนชาวต่างประชาติเขาเอาไปแล้วครับผมเปลี่ยนเป็นตู้ฟ้าแล้วครับผม
ไปครับตามครับนี่ฮะรถตู้เหลืองครับตู้เหลืองในตำนานนะครับ
ใช่
เรากำลังจะกลับมาแล้วนะครับผม
เขากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
เขาไม่ได้กำลังจะกลับมาคือเขากลับมาแล้ว
เขากลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง
ใช่เราก็เกาะบารมีเข้าไป อาศัยเข้าไป ตู้ฟ้าชาลีนะคะกับ miniyellowvan นะคะกำลังเข้าสู่ทางวิบากแล้วนะคะ
ฮะ
เป็นกำลังใจให้เราสองคันด้วยนะครับผมโอ้โหเรา four wheel กันมากเลยฮะ
เบาๆครับอย่าใกล้มากครับ
เรา four wheel กันมากเลยฮะตอนนี้
อ่า
ข้างหน้ามีหมานะคะ พี่แม็กระวังหมาด้วยระวังหมา หมาไม่กลัวรถเราเลยพี่แม็ก รถเราไม่น่ากลัวเลยพี่แม็ก
เออ
ขนาดหมายังไม่หลบอ่ะคิดดู ตอนนี้นะเรากำลังขับรถตามติด ชีวิตของ miniyellowvan กันอยู่นะฮะ เราอยากทราบเหลือเกินครับว่าเขาหายไปไหนมาตอนนี้นะคะเรากำลังเห็นตัวเขาแล้ว เราตามเขาไปอย่าง อย่าให้เขารู้ตัว
โอ้ไม่รู้ตัวเลยเนาะ
อย่าให้เขารู้ตัวค่ะ
จะรู้ตัวไหมเนี่ย
เขาไม่รู้ตัวแน่ๆ
ชี้แล้วไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยครับ อ๋อต้องบัตรเข้างาน
เราไม่รู้ครับว่าตอนนี้นะคะเขากำลังทำอะไรอยู่เราไม่รู้จริงๆครับอ๋อเขารับพัสดุครับเขารับพัสดุ
เอา
มีพัสดุมาส่งนะฮะ
มีพัสดุมาส่ง
ใช่มีพัสดุมาส่งตอนนี้นะเราเห็นแล้วครับแอบถ่ายไว้นะแอบถ่ายอย่าให้เขารู้ตัวนะฮะ
ไม่รู้ครับไม่น่าจะรู้
ใช่เขาไม่รู้ตัว ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปหลบครับหลบเขาเลี้ยวแล้วครับหลบหลบครับ
ลบลบ
หลบครับหลบครับเราทำเหมือนตรงไปครับ
เออ ไม่เห็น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 
ทำเหมือนตรงไปเราทำเหมือนตรงไปเขาหลุดเรียงครับหลุดเรียง
เออ
หลุดไปแล้วเราค่อยตามนะคะเขาจะสังเกตไม่ได้หรอกว่าเราตามอ่ะ
ไม่ได้เกต
ถ้าคิดจะเป็นนักสืบต้องอย่างนี้
ไปแล้วนะเห็นไหม
ต้องอย่างนี้ถ้าคิดจะเป็นนักสืบนะอย่าให้เขารู้ตัว อย่าให้เขารู้ตัวอย่าไปชี้ให้เขารู้ตัว ค่อยๆไปครับ
ห่างนิดนึงห่างนิดนึงเดี๋ยวเขารู้เออห่างนิดนึง
ห่างนะคะเขารู้เขารู้ พยายามนะค่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนนะคะตอนนี้เรา
ตามฮะ
ต้องวัดใจจริงๆฮะ
ตอนนี้เราเข้ามาที่งาน เรโทรแคมป์แล้วนะครับ
ใช่
ที่มูลไลท์นั่นแน่เลยพี่เต้ที่เขาบอก
พี่เต้
พี่เต้
รถบ้านคาราวาน
รถคาราวาน
คาราวานแคมป์
ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้วครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องไปจอดตรงไหน
จอดยังไง ตรงไหนยังไม่รู้
ยังไม่รู้นะฮะยังไงครับขับเข้าไปเลยไหมพวกเรา
นะคะ หรือยังไงหรือต้องรอก่อนหรือต้องหา
เรา รอ
คือเราต้องบอกงี้เลยนะคะว่าการเดินทางมาที่งานเลโทในครั้งนี้
นะ
เราตามพี่แม็กมานะ
ฮะ
พอเราเห็นพี่แม็กปุ๊บเราทักหาพี่แม็กเลย
เนี่ยขอมาด้วยเลย
พี่แม็กขอมาด้วยได้ไหม พี่แม็กก็จัดการให้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อืม ครับนี่ฮะ
คือเราส่งรายละเอียดรถของเราไปให้เขา ดูข้าวว่าเรารถ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
หน้าตาแบบนี้เหมือนของเขาเลยเหมือนของพี่แม็กเลย
นะ
ทางผู้จัดการก็ได้เลย
นะมาเลย
มาเลยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับอันนี้เป็นลานกลางเต็นท์อยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้คือลานกางเต็นท์อ๋อ
เป็นลานกางเต็นท์ แต่ว่าเราก็ไม่เคยมานะ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถน่ารักมากเลยค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ครับ
เห็นวิ่งมาสองคัน
โอ้โหดูเต็นท์แดงแจ๋เลย
เออ
แจ่มไหมล่ะ
โคแมนแดงแบบแดงเลยอ่ะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ตักกันก่อนตักกันก่อน นี่
ได้เตรียมมาใหม่
โหจัดเต็มเลยนะวันนี้
เข้าเซตเลย
อืม
เดี๋ยวผมว่าจะเก็บถอยหลังแล้วก็เดี๋ยว ไปกลาง
โอ้
น่ารักมาก
เออน่ารักไหมมินิ
ดูดิแล้วรถ แค่นี้เอา
เออ
ขนมาดูดิ
<laughs> นี่คน
ขยันขนด้วยนะ
อืมอยู่ในรถคันนี้คันเดียวทำได้ไง
เอออยู่ในรถมินิคันเดียวอะ
เออ เออ
รถเราอะสิ
นั่นแหละสิ
ขนาดขนแล้วอะก็ยังไม่เท่าเขาเลย
เออ
มาดูกันนะฮะว่าร่องเล็กแค่นี้ mini yellow van จะเข้ามาได้หรือไม่ ได้พี่ได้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 ค่ะได้ได้ ผ่านมาแล้วค่ะหนึ่งคัน <laughs> มาดูตู้ฟ้ากันบ้างฮะ ตอนนี้ฮะตู้ฟ้ากำลังจะเข้าช่องมาแล้วช่องแคบนี้ตู้ฟ้าจะทำได้หรือไม่ ค่อยๆนะป้าค่อยๆนะฝั่งนั้นห่างมาฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยโอเคพอห่างห่างเยอะทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้หน่อย ไปครับไป และตู้ฟ้าของเราก็ทำได้อีกหนึ่งนะคะไม่ต้องห่วงเลยฮะเรื่องนี้นะมันเป็นรถเล็กอยู่แล้วนะคะเราทำได้ครับผมหลังจากที่ปรึกษากันมาอยู่พักใหญ่นะคะเราก็ได้ แนวคิดแล้วนะคะว่าเราจะเอาตูดชนกันนะฮะ
ยังไงก็ยังเหมือนเดิม
ไอเทมลับนะครับสำหรับคนมีรถตู้เล็กนะครับ
นี่ครับ
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ย
รถตัวเล็กต้องมี
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
รถตู้เล็กต้องมีครับผมไอเทมลับนะครับ
เดี๋ยวเราทำขายดีกว่าแบรนด์
ใช่ ไม่ว่าจะทำเครื่องมาดีขนาดไหนก็ต้องมีนะครับผม
ไอเทมลับ
อันนี้เป็นรุ่น
ใช่
แรกแย้ม
ใช่
อันนี้รุ่นอัปเกรดแล้ว
อัปเกรดแล้วนะครับอันนี้
อันนี้อัปเกรดแล้วมีความพัฒนาแล้ว
อลูมิเนียมละอลูมิเนียมละอันนี้เราพลาสติก
ใช่ใช่ <laughs> บอกไว้เลยว่าขาดไม่ได้สำหรับรถตู้
ต้องมี
ต้องมี
ก็ต้องมี
ถ้าใครไม่มีอันนี้ไม่ต้องเข้าแก๊งเรา
นี่เป็นไงครับผม
คุณเห็นวิวบรรยากาศด้านบนของเราไหมฮะนี่คือ top ของ ชาลีนะฮะใครอยากจะมี top view แบบนี้ง่ายๆเลยครับติดต่อมาที่ทีเล็กได้เลย
ยังไงครับ นี่ขายให้ผม
ขายให้พร้อมพูดเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเราได้ใช้จริงๆแล้วพร้อมกับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ไม่ให้ดูหรอกว่าเถอะเรากินอะไร <laughs> เดาไม่ออกเลยนี่เดาไม่ออกแน่นอนเอาให้มันชื่นใจที
เจอเต็นท์ทรงชอบครับผมนี่ฮะ
อยากรู้ว่าเต็นท์อะไรอ่ะ
ทำไมคุณลดน้ำหนักได้ผอมจังเลยคะ
<laughs>
พี่แป้งอันนี้ limited 80 ปีจ้า
อ๋อ
ตัวใหม่ล่าสุด ตัวใหม่ล่าสุดสปริงบาร์ไง
ของอะไรนะครับ
สปริงบาร์ค่ะ
สปริงบาร์
เป็นมา
ไอแน็กนี่ไงน้อง
ใครเนี่ยจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย
ฮะ
บอกนี่ขายสูตรลดความอ้วนให้ฉันเลยนะเธอ
ว้าย คือวันนี้เรามาเป็นวันแรก
อ่า
งานเขามี3 วันนุชว่าพรุ่งนี้น่าจะคือคืนแต่วันนี้เราพาไปเก็บบรรยากาศก่อนว่าในงานเขามีอะไรบ้าง
อืม นะ สมายจากเชียงใหม่อ่ะสมายที่โนสวิปอ่ะ
ใช่
คุยกับพี่เขาเพลินมากเลย
แจ็ค
พี่แจ๊คอะ
พี่แจ็คพูดเก่ง
เก่งน่ารัก
โอ้
พูดไม่หยุด
พี่แจ๊คให้หนูขายมั่งของอ่ะเดี๋ยวมาเถอะ
<laughs> ชวนคุยใช่ไหมคนชวนคุย
ชวนคุย แกเป็นคนคุยเก่งมากอะ
คุยเก่ง ใช่
แล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนรุดอะรุดเป็นคนโลกแคบไงหมายความว่ารู้จักคนน้อยด้วยความที่เราอะไม่ได้ไปร่วมแคมป์กับใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราพอเราไปเจองานเนี้ยมันเป็นการเปิดโลกเฮ้ยคนรู้จักเราเยอะขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
รุดอะคิดว่ารุดอะคือแบบ ส่วนที่เล็กที่สุดเลยนะ
อืม
คนอะดูเฉพาะกลุ่ม แต่คำว่าเฉพาะกลุ่มอะคือกลุ่มคือคนที่ดูอะช่องใหญ่ดูเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก แม่งดูพิเศษเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนเดินมาทักเราก็ดูด้วยดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกแบบ
มันใจฟูเนาะมันดีใจ
มันใจฟูอะเราคิดว่ามันคงไม่มีแบบเราอะไม่ได้มีข้อมูลอะไรให้เยอะหรอกให้เขาดูเยอะหรอกแต่เราอาจจะเป็นแบบ จุดพักระหว่างทางอะให้เขาได้แวะดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เราใจฟูขึ้นเยอะเลยหรือว่างานพี่แม็กอะคือจุดเปลี่ยนของนุชเลยที่แบบ นุชอยากไปออกงานแบบเนี้ยแล้วเจอคนอะ
ยุงเริ่มมา
ยุงแล้วมานะ
เรา ไม่ได้เอาสเปรย์มานะ
มีนะเอาไหม
ไม่รู้อะ
ไม่ค่ะไม่
เอาไหม
ทำอะไรหนูไม่ได้หรอกยุงอ่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับผมทุ่มแล้ว
ใช่ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม
ทุ่มแล้วครับตอนนี้
20 แล้ว
พี่แม็กเริ่มทำกับข้าวแล้ว
ใช่
แล้วเราอะ
รออย่างเดียว
<laughs> ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีกิจกรรมใดๆทั้งสิ้น
พยายามจะช่วยพี่แม็กยำแล้ว
เออ
พี่แม็กบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยำเอง
เออยำมาม่า
ครับ อยากช่วยยังไงช่วยแต่ว่าไม่ถนัดยำรออย่างเดียวรอยำมาเสิร์ฟ
มีลุงแย่งกับป้า
อ่ะ
แกะไม่แกะไม่เกี่ยวนะครับ ผมใส่เดี๋ยวได้หมดครับผมขอให้ได้ป้ายเหลืองขึ้นมา
พอบ้านคุณอะ
ถ้าไม่50%ไม่เข้าไปใส่อยู่แล้ว
ไอ้ที่ช้านี่คือแวะโลตัสนะจริงๆก็ซื้อแค่ไม่กี่อย่าง
อ่า
รอมาลดราคา
<laughs>
รอเวลา
รอเวลา
รอเวลาบ่ายสองเขาถึงรถ
เออ เออ ว่าแล้วทำไมมาช้าจัง
เมื่อวาน ช้า ยืนคุมเลย
ยืนกดดัน
อืมเอ
ยืนคุมพนักงานเลย
อ
ป้าข้างๆก็ยืนกอดอกมอง
พี่ติดแก๊สแล้วใช่ไหม
อ่ะยัง
อ๋อยังอ๋อใส่ไปก่อน
ยังเอา ใส่ไปก่อน
เทคนิคของมินิโลแวนครับ
อืม
ไม่จริงๆก็เปิดก่อนก็ได้มันค่าเท่ากัน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
กันกัน
อย่าไปเถียงพ่อครัวเขาสิ
อันนี้เมนูอะไรพี่
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดเนี่ย
ลาบเป็ด อ๋ออันนี้คือเป็ดนะ
ใช่
แล้วถ้าเราจะไม่ทำให้มันแบบ มันสาบเนี่ยมันมี วิธีไหมหมายถึงว่าแบบต้องเอามัน
เปลี่ยนเป็นไก่
ไป โอเค
ใช้หมูก็ได้ทั้งนั้น
อ๋อ เออว่ะ
เออ
แม่ไม่น่าถาม
เราจะไปหาวิธีทำทำไมมันยากเปลี่ยนไปเลยถ้าไม่ชอบเออ
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนประเภทไปซะ
มันมีกลิ่นแต่มันก็เป็นกลิ่นของมัน
มันกินเฉพาะของมัน
เออ
เหมือนเวลาเรากินเนื้อแพะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกลิ่น
เนื้อแพะเออใช่ใช่
เอาเฮ้ยไม่ช่วยเขาไง เออ เออ
ภาพอยู่แล้วเอาภาพอยู่แล้ว
เออ เออนี
อ้าว
่ เครื่องย
อันนี้เครื่องยำนะเครื่องยำจริงๆเลยค่ะเนี่ย แต่จริงๆเครื่องยำจริงๆก็ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้นะคะ
ำโอ
เริ่มบรรเลงแล้วครับ
้
เชฟนุชวันนี้เชฟ
เชฟนุชเอาแล้ว
เป็นคนทำเองกับมือค่ะ ถ้าไม่อร่อยก็คือของพี่แม็กนะแต่ถ้าอร่อยเป็นฝีมือนุช
ใช่เลยครับ
ใช่
โอ้
800 กิโล
เออให้มัน
สีได้
ต้องให้มันแห้งๆนิดนึงนะ
มันละมุนได้
อืม
แล้วเราอุทยานแห่งชาติแพร่น่าน
เออดูทำดูให้มันดูเหมือนเราทำ
เราทำ
ช่วยเขา
เรา
อยู่แล้วเรา
จริงๆ
สำนักงานเรา
ทำ
อะไรเงี้ย
บริหารเราพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13
อย่าใช้คำว่าช่วยพี่แม็กช่วยฉันจ้ะ
อืม
เขาเอารูปเอาไปใช้เหรอ
งานเนี้ย เฮ้ยอย่าใครเราเริ่มใหม่แล้วมาม่า
อ้าวอย่ามาทำไปแล้วนี่
เราเริ่มใหม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ซีนเมื่อกี้ไม่ได้ภาพไม่สวย
อ่า
เททิ้งไปซะแล้ว
เททิ้งไปแล้ว ไม่อร่อย
ไม่ ภาพไม่สวย
โอเค
ผู้กำกับเขาบอกภาพไม่สวยก็เททิ้งเลยเมื่อกี้ เททิ้งข้างรถไปแล้ว
เช้านี้ครับผม
เช้านี้จะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะผม เช้าวันสดใสครับ แดดอ่อน
โอ้โหอ่อนมากเลยครับดูครับ
ๆมัน ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะแสงแดด ไม่สามารถลืมตาได้ด้วย นี่คือ
มื้อเช้าของเรา
มื้อเช้าของเรานะฮะ
อะไรเนี่ยข้าวเหนียวหมูฝอย
เป็นข้าวเหนียวหมูฝอย ที่เราได้มาเป็นห่อสองห่อสุดท้ายนะ
เหรอ
ใช่ ผมเสียใจด้วยจริงๆนะครับ
เท่าไหร่25 บาท
สองห่อ25 บาท
อ๋อสองห่อ25 บาท
ห่อละ
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นลองซื้อมาทานดู ว่า มันจะทำให้เราหายหิวหรือเปล่า
นั่นนึงว่าพี่แม่เขากินอะไรยังอ่ะ
พี่แม็กซ์ทานอะไรยังคะ
ซื้ออะไรกันมาครับ
หมูฝอยเอาไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อที่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้เขามาขาย
มาขาย
สองห่อเอาไหม
ไม่เอากินเราเลยครับเดี๋ยวพี่ไปเดินดูพวกข้าวต้มอะไร
นี่ครับตอนนี้แดดเปรี้ยงๆตอนบ่ายสองกว่า
บ่ายสองกว่า คือ
ทุกเต็นท์นี่คือเงียบกันหมดเลย <laughs> หลบแดด
ร้อนมาก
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 ออกได้ป่ะ
ก็คือมันกลางเขาอะเนาะ มันกลางเขาซึ่งมีร่มไม้ค่อนข้างที่จะน้อย แต่แบบ ช่องลมอะ มันมาเป็นช่วง
ๆแต่ลมพัดเย็นอีกนะ
ๆลมพัดเย็น แต่เป็นช่วงๆช่วงนี้ไม่มีลม มีแต่แดด
โอ้สวยอะไซส์ก็โอเคนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โตโยต้า
นิสสัน
โตโยต้า หนึ่งสอง ครับ <laughs> ได้เลยครับแป๊บเดียวนะพี่นะ <laughs> ขอบคุณครับโอ้เท่มากเลยครับ
ตามสบายเลยนะ ข้างนั่งก็นั่งข้างหน้าก็นั่งนั่ง
โอ้ขอบคุณครับหนึ่งสองสาม
หนูอยากเป็นสาวอเมริกัน
เดี๋ยว อยากเป็นสาวอเมริกันเหรอ หนึ่งสองหน้าหันหน้าหาแดดเออเฟียส เออบังแดดหน่อยบังแดดโอ้ยแดดร้อนมือนั้น เออ โอ้โหโคตรเท่เลย
จะเป็นสาวอเมริกัน
ดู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 โอเพ่น
สวยมาก
โอ้เท่มากเลยนี่วินไอ้นี่ด้วยนะออโต้ด้วยนะ
ใช่โอ้ออโต้เหรอ
ออโต้
ว้าย
โอ้
โอ้แต่ยาวมาก
เป็นไง เชียงใหม่
สวยมากอะ
โอเพ่นโอเพ่น ปี
ตรงนี้ไงที่เขาให้มา
ทำไม
เห็นจมูกเลย อันนี้
<laughs>
ทางแคนนอนน่ะเขามี บริการให้รูปฟรี
อ่า
ก็คือจะมีช่างภาพเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นกับเครื่องแคนนอน
อ๋อ
นี่
ดูมีรูปเราปะ
มีรูปเราไหม ทำไมมีแต่รูปเหลือง ทำไมมีรูปไม่ดี
ไหนอ๋ออ้าวแล้วเราไปไหนอะ
อ้าว แล้วรูปเสร็จแล้วรถ
ก็มาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เนี่ยจริงๆรถแต่รถอยู่ตรงเนี้ยรถอยู่ตรงเนี้ยคือยังไงอะ
เขาออกลบออก
เอาลบออกอะ อันนั้นไม่มีรูปหนูดนะ หาก่อนต้องมีรูปฉันแล้วมั้งล่ะ
ก็
นี่หรือเปล่าหน้าตาเป็นอย่างนี้มารูปฉันเนี่ย
อ๋อมีด้านหลังอีกเหรอ เอาเฮ้ยนี่มีแต่นี่นี่นี่
ไหน
นี่ไม่มีรถแต่มีคนนี่
ว้า
อ่า
ว เก็บ น้อยใจไม่มีรูปเรา
นี่ไง เออ
เฮ้ย
มีเปล่ามีเปล่า
ใกล้ๆกับสีเหลือง
อ้าวนี่อ้วน มีอ้วนอีกแล้วเนี่ย
ตอนนั้นสีฟ้าอยู่ห่างนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยได้แต่สี
นี่ นี่ กับพี่คนที่บินโดรนเนี่ย
อันนั้นเดี๋ยวให้พี่เขาไปพี่เขาน่าจะอยู่
เออนะ อืม
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เสียบใหม่
เดี๋ยวผมบินให้ใหม่ ชอบเราก็บอกเราตรงๆรูปเราไปหรอก
อ่า <laughs> เออใครไม่แอบเอารูปเราหรือเปล่า
นี่ได้แล้ว
เดินดูหมู่บ้านกัน
น่ารัก
อันนี้ครับอันนี้คือ
คมนะ
กลางวันนะครับ
ใช่
ช่วงเวลากลางวัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในหมู่บ้านวินเทจเรโทรแคมปิ้งนะคะก็คือนอกจากที่จะ
ของ หมู่บ้านวินเทจ
มี
ใช่
แคมปิ้งแบบสไตล์แบบ
เสือเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบสไตล์ดำสไตล์ luxury แล้วนี่ยังมีแบบสไตล์วินเทจด้วย
วินเทจอารมณ์เหมือนแบบว่าค่ายลูกเสือนะที่นี่นะ
ใช่
ใช่ไหม
เริ่มอยู่เป็นไหมครับ
นี่เหรอโอ้สีเขา
อ๋อ คือสีคือ
สีสะใจมากอ่ะ
ฉูดฉาดคุมโทน
อันนี้
นี่คือ น่าจะเป็นกระสาดผ้าใบแล้วก็เอามา
ผ้าใบแบบนี้คืออะไร
ประมาณเหมือนเป็นกระสาดผ้าใบร้านค้าธรรมดา แล้วก็เอามาทำ
อืม
วางทับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เท่มาก
ครับผม
เนี่ยแล้วก็เย็บมุงผ้ามุงอะไร
นี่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  อ๋อ ไปสตาร์ทเลย
เข้ามา
เนี่ย
ประเด็นคือขนมายังไง
เขียนว่ากันยังไง เยอะมากๆโอ้
นี่กระตุกกระติกใบนี้เราเคยมี ที่บ้าน
เออ
ชิ
ไหนอ๋อสวยเป็นแบบวินเทจ แล้วมันถ่ายรูปรถคันนี้กัน โคตรเท่เลย สวยมากสวัสดีครับ สวยมากเลย อ๋อ โอ้ยสะใจมากว่าสะใจมาก
ใหญ่สะใจมากเลย
ใหญ่แต่พอเวลามีพวกนี้มาก็
เล็กไปเลยเนาะ
การเล็กเลยแคบเหมือนเดิมใช่
อันเดียวเลย เนี่ยคันนี้ยูทูบเบอร์นะโอ้โห ยูทูบเบอร์นะ
ถูกปะนะ โอ้โห โอ้โหใกล้ชิดใกล้ชิด อ๋อ
รูปหนึ่งนะครับ1 2 3
อ่า โอเคโอเค
เซลฟี่ด้วย